โอเคครับพร้อมไหมครับ ครับวันนี้นะครับทางกระทรวงพม.มีความยินดีนะครับที่จะนำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับผ่านทางสื่อมวลชนว่าทางคณะรัฐมนตรีนะครับได้เห็นชอบนะครับแผนที่ทางกระทรวงพม.นั้นได้นำเสนอนะครับในการที่จะรับมือนะครับกับสถานการณ์สังคมสูงวัยนะครับในรูปแบบของสมุดปกขาวเป็นรายงานสมุดปกขาวนะครับซึ่งรายงานฉบับนี้ได้ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเมื่อวันที่ 14 มีนาคมนะครับแล้วก็ได้เสนอเข้าครม.ในเช้าวันนี้นะครับในรายละเอียดของแผนการรับมือกับวิกฤตประชากรและแนวทางการแก้ไขนั้นเราได้ดำเนินการในรูปแบบของเวิร์กช็อปนะครับเป็น World Cafe Workshop นะครับแล้วก็ได้แนวทางการนำเสนอนะครับแล้ววิธีแก้ไขออกมาเป็น 5 เสาหลักด้วยกัน และในแต่ละเสาหลักนั้นนะครับก็จะมี 5 แนวทางในการปฏิบัติซึ่งพอรวมกันแล้วเราเรียกว่า5คูณ5ฝ่าวิกฤตประชากรนะครับใน 5 เสาหลักนั้นในเสาหลักแรกเราพูดถึงการเสริมศักยภาพเพิ่มพลังให้กับคนในวัยทำงานให้สามารถสร้างครอบครัวนะครับและดูแลครอบครัวได้อย่างมั่นคง ในเสาที่ 2 เราพูดถึงการที่จะต้องเร่งพัฒนาศักยภาพเด็กเล็กและเยาวชนที่มีปริมาณน้อยลงทุกวันทุกวันมีปริมาณน้อยแต่คุณภาพจะต้องสูงมากขึ้น ในเสาที่ 3 เราพูดกันถึงการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการใช้พลังของผู้สูงอายุในประเทศไทยซึ่งนับวันจะมีมากขึ้นและมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีขึ้นต้อง empower แล้วก็ให้โอกาสนะครับเสริมพลังให้กับคนสูงอายุซึ่งจะสอดคล้องกับในเสาต้นที่ 4 เมื่อเราพูดถึงการเพิ่มพลังและสร้างโอกาสให้กับพี่น้องคนพิการนะครับในการที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันเศรษฐกิจของประเทศไทยและในเสาต้นสุดท้ายนะครับเราพูดกันถึงการสร้างระบบนิเวศองค์รวมนะครับสร้างสังคมในการที่จะเอื้อให้กับคนรุ่นใหม่ Gen Y Gen Z ในการที่จะมีครอบครัวและเมื่อมีครอบครัวแล้วเอื้อในการที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นมีบุตรนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนประชากรในท้ายที่สุดดังนั้นแนวทางนะครับ5คูณ5ฝ่าวิกฤตประชากรนี้วันนี้ได้ผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับผ่านความเห็นชอบต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและต้องขอขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะประธานคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติที่ได้ผ่านนะครับร่าง ข้อเสนอนี้เข้าไปนะครับและใน เอกสารที่แจกให้กับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับก็จะมี QR code นะครับพูดถึงรายงานสมุดปกขาวฉบับนี้นะครับที่เกี่ยวกับทั้ง 5 เสาและ 5 มาตรการที่เรียกว่า5คูณ5และที่สำคัญมี QR code อีกอันหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่เราจะนำไปเปิดที่สหประชาชาติที่ UN นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ขอให้ดูจนจบนะครับเพราะว่าเสียงภาคภาษาอังกฤษของคลิปนี้ รัฐมนตรีเขียนเองพากย์เองนะครับแล้วก็ทำเวิร์กช็อปเองด้วยนะครับดังนั้นรายการฉบับ 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากรสมุดปกขาวเล่มนี้รัฐมนตรีกระทรวงพม.ดูตั้งแต่ต้นจนจบจนกระทั่งพากย์เองแล้วก็จะนำไปเสนอแล้วก็ไปพูดที่ประชุมของคณะกรรมาธิการของสหประชาชาติในปลายเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับก็ขออนุญาตนำข่าวดีนะครับมาเรียนผ่านพี่น้องประชาชนผ่านทางพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ อย่าลืมสแกนไปดูฟังเสียงภาค